ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป.5 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอยู่กันในข้อ 6 ใหญ่นะคะ ข้อ 6 ใหญ่หน้าที่ 10 เนาะ ครั้งที่แล้วเราทำข้อ 5 ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้อที่ 6 นะ หน้าที่ 10 นะคะ วันนี้จะเป็นการใช้ present simple tense นะคะ ในการถามนะคะ เป็นประโยคคำถามเนาะ ซึ่งจะมี do กับ does นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าการสร้างประโยคคำถามนั้นนะคะ สร้างอย่างไรนะ ทีนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนมาดูนะคะว่าวิธีการสร้างประโยค present simple tense ในประโยคคำถามเนี่ยนะคะ มันเป็นอย่างไรนะ อย่าเพิ่งจดนะคะ เดี๋ยวจดไปพร้อมกับครูนะ ฟังครูอธิบายก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะ ประธาน Kru Nook สอนไปแล้วนะคะ ประธานเอกพจน์กับประธานพหูพจน์เป็นอย่างไรนะคะ ประธานเอกพจน์นะคะ จะมี he she it ชื่อคนสัตว์สิ่งของนะคะ ที่มีเพียงแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นนะคะ เราจะใช้ does นะคะ ขึ้นต้นประโยคนะ does นะคะ ใช้ในประโยคคำถาม ตำแหน่งของมันนะคะ จะอยู่หน้าประธานค่ะนะคะสองอย่างนี้นะคะ อยู่หน้าประธานเสมอนะคะ ต่อมานะคะ 2 ประธานพหูพจน์ I you we they นะคะ I you we they คนสัตว์สิ่งของสองอย่างขึ้นไปนะคะ ประธานนะส่วนใหญ่ถ้ามันมีมากกว่า1นะคะ มันก็จะเติม s เติม es นะคะ I you we they นะ ชื่อคนสัตว์สิ่งของนะคะ อย่าลืมนะ มากกว่า1นะคะ เราจะเรียกว่าประธานพหูพจน์ เราจะใช้ do นะคะ ประธานเอกพจน์ใช้ does ประธานพหูพจน์ใช้ do ตำแหน่งของ do does อยู่หน้าประโยคนะคะ เห็นไหมคะ ดอกจันตรงนี้เขาบอกว่าในประโยคคำถามกริยาไม่ต้องเติม s และ es นะคะ ไม่ต้องเติมนะลูก เราจะเติมแค่ประโยคบอกเล่าเท่านั้นนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจดกันเลยนะคะ นักเรียนเตรียมสมุดนะที่คุณครูแจกให้นะคะ เมื่อวันศุกร์นะคะ เอาสมุดเล่มนั้นมาจดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจดกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเขียนวันที่ก่อนเนาะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันจันทร์จะใช้อะไรคะ ภาษาอังกฤษวันจันทร์เรียกว่า Monday นะคะ Monday นะคะ M O N D A Y วันนี้วันที่ 28 นะคะ 28 ข้างบนเป็น TH เดือน June นะคะ มิถุนายนนะคะ พศ 2000 อะไรคะ 21 นะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจดโครงสร้างประโยค present simple tense ในประโยคคำถามกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนหัวข้อให้ก่อนนะ Kru Nook จะเขียนสั้นๆให้นะคะ ประโยคคำถาม นะ เริ่มเขียนนะคะ เขียนสวยๆให้อ่านออกนะคะ ต้องอ่านออกนะ เพราะว่าเราจะต้องใช้นะคะ จริงๆนะ เก็บไว้อ่านนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วขีดเส้นใต้นะคะ ใช้ไม้บรรทัดขีดนะ ขีดเส้นใต้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูนะคะว่า ประโยคคำถามใน present sim เนี่ยนะคะ เขาใช้อย่างไร เมื่อกี้ Kru Nook บอกไปแล้วนะว่าประธานนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ประธาน 1 ประธาน เอกพจน์ Kru Nook จะไม่บอกแล้วนะว่าประธานเอกพจน์คืออะไรนะคะ เพราะว่าเราจดโครงสร้างวิธีการใช้ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นประธานเอกพจน์คืออะไรให้นักเรียนเปิดย้อนกลับไปดูนะคะ อันนี้ต้องจำเองนะ ถ้าคุณครูเขียนให้ตลอดนะคะ นักเรียนก็จะไม่จำนะ ประธานเอกพจน์นะคะ เราจะใช้ อะไรเอ่ย ใช้ does นะคะ ใช้ does นำหน้าประโยคนะคะ วางไว้ หน้าประโยคนะคะ ต่อมานะ ข้อ2นะคะ เขาบอกว่าประธานพหูพจน์ประธานพหูพจน์คืออะไร ย้อนกลับไปดูแล้วไปจำเองนะคะ คุณครูจะไม่เขียนให้แล้วนะ ต่อไปนี้ถ้าบอกประธานเอกพจน์ ประธานพหูพจน์นะคะ คืออะไร หนูจะต้องรู้เองแล้วนะคะ ให้ใช้ ดูนะคะ วางไว้หน้าประโยคเช่นเดียวกันนะคะ ตำแหน่งเดียวกันเลย ประโยคคำถามนะคะ จะใช้ดูกับ does เนี่ยนะคะ วางไว้หน้าประโยค นะคะ โครงสร้างประโยคนะคะ Kru Nook จะเขียนให้นะ โครงสร้างประโยคคือ ให้นักเรียนจดจำโครงสร้างมันให้ดีนะคะ ขีดเส้นใต้ให้สักหน่อยนะคะ เพื่อเน้นว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะคะ โครงสร้างประโยคนะคะ จะมี do กับ does นะคะ ไว้หน้าประโยคนะ do กับ does นะคะ does หรือ do ก็ได้นะคะ บวกนะคะ ประธานก็คือ subject นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ do กับ does จะตามด้วยประธาน เสร็จแล้วนะคะ จะบวกด้วย verb นะคะ verb ไม่เติม s นะคะ Kru Nook ไม่ได้เขียน s es นั่นแปลว่าไม่ต้องเติมนะคะ แล้วถึงจะตามด้วยกรรมของประโยคนะคะ ก็คือ object นะคะ อันนี้นะคะยังไม่เสร็จนะคะ ห้ามลืมเครื่องหมายอะไรคะคำถาม ถ้านักเรียนไม่ใส่เครื่องหมายคำถามผิดทันทีเลยนะคะเราได้โครงสร้างประโยคแล้วนะคะ คือ do คือ does นะคะ บวกด้วย does กับ do บวกด้วย subject บวก verb ช่องที่ 1 ที่ไม่เติม s ไม่เติม es นะคะ บวกด้วย object แล้วก็บวกด้วยเครื่องหมายคำถามนะคะ ทีนี้เขียนต่อนิดนึงนะคะ กริยา ไม่ต้องเติม s es นะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างเช่น สมมุติ Kru Nook ใช้คำว่าให้ประธานเป็น she นะคะ เมื่อประธานเป็น she เราใช้ does หรือ do คะ ประธานเป็น she she เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์เอ่ย ย้อนกลับไปดูนะคะ เป็นเอกพจน์นะ ก็จะใช้ does นะคะ เพราะว่า does เนี่ยนะคะ จะผัน she นะคะ เป็นประธานนะ มันจะผันตามกันนะคะ does she go นะคะ เห็นไหมคะ verb แล้วนะคะ verb ตัวนี้ไม่เติม s นะคะ ถึงแม้ว่าประธานเป็นเอกพจน์ก็ตามนะ Does she go to school นะคะ by car อย่าลืมค่ะ เครื่องหมายคำถาม เธอไปโรงเรียนโดยรถยนต์ใช่ไหมนะคะ บอกแล้วนะคะ ถ้าประโยคคำถามเป็น do กับ does จะต้องตอบ yes กับ no เท่านั้นนะคะให้นักเรียนจดลงไปนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ในข้อ 6 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่า complete the sentences with do or does and then match with the answers นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนำ do กับ does นะคะมาเติมนะคะ ในข้อ 1ข้อ 1ทำไปแล้วเนาะข้อ 2 ถึงข้อ 6 นะคะ เราไปดูตัวอย่างนะคะ เราจดโครงสร้างไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำสมุดมาดูนะคะ ควบคู่ไปกับการทำแบบฝึกหัดนะคะ ต้องจดนะคะ ใครไม่จดจะทำไม่ได้นะคะ do กับ does นี่นะคะ มันบอกอยู่แล้วนะคะ ว่าวิธีการใช้เนี่ยจะใช้กับประธานตัวไหนนะคะ อย่างข้อ 1 นะคะ ประธานนะคะของข้อนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไฮไลท์ไว้ให้นี่คือประธานนะคะ ประธานจะอยู่ตัวที่ 2 นะนี่นะคะ ประธานนะคะ เห็นไหมคะ ประธานนะ ที่คุณครูไฮไลท์ไว้ให้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวที่บ่งบอกนะคะ ว่าเราควรจะใช้ do หรือใช้ does นะคะ ทีนี้เรามาดูประธานกันก่อนนะ ก่อนจะไปจับคู่นะคะ ประธานนะคะ ข้อ 2 นะคะ เป็น Betty Betty นะคะ เป็นชื่อของคน คนกี่คนคะ เวลาดู คน 1 คนใช่ไหมคะ ถ้ามีหลายคนเนี่ยนะคะ มันจะต้องมี s ที่อยู่ท้ายนะคะ หรืออาจจะเป็นคำอื่น แสดงว่ามี 1 คน ประธาน 1 คนเป็นเอกพจน์ เอกพจน์จะต้องใช้อะไรคะ เอกพจน์ใช้ เดี๋ยวคุณครูเขียนไว้ให้ อันนี้เอกพจน์ใช้อะไรเอ่ย ใช้ does นะคะ นักเรียนก็ใส่ does ลงไปนะคะ ต่อมานะคะ ข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 นี้นะคะ จะมีเป็นลักษณะของ WH question นะคะ ที่อยู่ขึ้นต้นนะคะ ขึ้นต้นประโยคนะ ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็น do กับ does นะคะ ทีนี้ประธานเป็น you นะคะ you เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์คะ ดูนะคะ ควบคู่กันไปนะ you เป็นพหูพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ do นะคะ นักเรียนก็นำ do ไปใส่ค่ะ เป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ อยู่ในประโยค ต่อมาข้อ 4 นะคะ the children children นะคะ ตัวนี้แปลว่าเด็ก เด็กๆนะคะ เด็กหลายคน จดด้วยนะคะ ถ้าเด็กคนเดียวจะใช้คำว่า child ค่ะ นะคะ แต่ถ้าเด็กหลายคนเราจะเติม ren ต่อท้ายไปนะคะ คือคำว่า children นะคะ เราจะไม่เติม s หรือ es นะคะ อันนี้อยู่ในคำนามที่ เปลี่ยนรูปไปเลยนะคะอ้าวเด็กหลายคน หลายคนแสดงว่าใช้อะไรคะ do หรือ does มากกว่า 2 ขึ้นไปใช้ do นะคะขึ้นต้นประโยคเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อมาข้อ 5 เหมือนข้อ 3 เลยค่ะ เป็น WH question นะคะ ขึ้นต้นประโยคนะคะ ต่อมาต้องเป็น do หรือ does นะคะ ดูนะคะว่าประธานเป็นอะไรนะคะ ประธานในข้อนี้คือ คนที่ชื่อแอนนา แอนนาเป็นผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ ใช้อะไร ใช้ does นะคะ ต่อมาข้อ 6 David David นะคะ David เป็นผู้ชายกี่คนเอ่ย คนเดียวนะคะ ผู้ชายหนึ่งคนนะคะ เหมือนแอนนาเลย แอนนาก็เป็นผู้หญิงหนึ่งคนใช้ does นะคะ เสร็จแล้ววิธีโยงเส้นจับคู่นะคะ เราจะมาดูนะคะข้อ 2 นะคะ Does Betty like computers? Keyword ของมันนะคะก็คือคำถามถามอะไร อะไรให้ตอบแบบนั้นนะคะทำยังไงแบบนั้นยังไง อย่างข้อ 2 มีคำว่า does แสดงว่า แน่นอนว่าต้องตอบอะไรที่เกี่ยวกับ does ใช่ไหมคะ แค่นั้นยังไม่พอนะ เรามาดูประธานเบ็ตตี้เป็นอะไรคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายเบ็ตตี้ เบ็ตตี้เป็นผู้หญิง ถ้าผู้หญิงจะแทนด้วย she อ่ะแสดงว่าเราก็ต้องรู้แล้วว่าในประโยคคำถามนะคะ จะมีคำว่า does กับคำว่า she ใช่ไหมคะทีนี้เรารู้แล้วนะคะว่ามี does กับ she แน่นอนนะคะ เราไปหานะคะคำว่า does กับคำว่า she นะคะ does กับ she อยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ในข้อ A ใช่ไหมคะ Yes, she does นะ Kru Nook บอกแล้วว่า do กับ does นะคะ เมื่อขึ้นต้นประโยคเราจะตอบได้แค่ yes กับ no เท่านั้นนะคะอ่ะทีนี้เราก็โยงเลยค่ะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะอ่ะข้อนี้นะคะคำถามเขาบอกว่า Does Betty like computers? คำตอบก็คือ yes, she does เห็นไหมคะ มันถามอะไรมันจะตอบอันนั้นนะคะนักเรียน มันจะตอบเป็นเรื่องอื่นไม่ได้นะคะ มันต้องสัมพันธ์กันนะ ต่อมาข้อ 3 ถาม how how แปลว่าอย่างไรนะคะ ต้องตอบโดยการอธิบายนะคะ ตอบแบบอธิบาย เพราะฉะนั้นต้องตอบแบบยาวๆนะคะ ข้อ 3เขาถามว่า How do you go home? Go home แปลว่าอะไรคะกลับบ้านไปที่บ้านนะคะ คุณเนี่ยไปบ้านกลับบ้านยังไงนะคะ กลับยังไงเราก็ต้องอธิบายนะคะ ถาม you นะคะ ถาม you ต้องตอบ I นะคะ เพราะว่าเขาถามคุณ เราก็ต้องตอบตัวเราใช่ไหมคะ มีคนมาถามเรา เพราะฉะนั้นหาคำว่า I สิคะ ข้อนี้ต้องตอบแบบอธิบายนะคะ มีคำว่า go ไหมคะนี่ไงคะ go มีคำว่า I I go by bus ฉันกลับบ้านโดยอะไรคะ รถประจำทางนะคะ ข้อ 4 Do the children walk to school? เด็กๆเดินไปโรงเรียนใช่ไหมคะ หาสิคะ เด็กๆ เด็กหลายคนนะคะ เราจะแทนว่าอะไรคะ พวกเขานะคะ พวกเขาภาษาอังกฤษคือคำว่า they นะคะ พวกเขานะ แทนด้วย they นะคะ เด็กหลายคน คนหลายคนเราจะแทนด้วย they เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ก็ต้องมีอะไรคะคำว่า do ด้วย แล้วก็มีคำว่า they ด้วยอยู่ในข้อ B ค่ะ ต่อมาข้อ 5 Where does Anna play? Where does Anna play? Where แปลว่าที่ไหน ที่ไหน แอนนาเล่นอยู่ที่ไหน แสดงว่าคำตอบเนี่ยนะคะ จะต้องมีคำว่า play จะต้องแทนแอนนาว่าอะไรเอ่ย แอนนาเป็นผู้หญิงใช้ she ต้องมีคำว่า she กับคำว่า play นะคะ แล้วก็มีคำที่บ่งบอกถึงตำแหน่งของแอนนาใช่ไหมคะ คือคำว่า in นะคะ เป็น preposition นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 5 ตอบข้อ F นะคะ She plays in the playground เห็นไหมคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำว่า play เติม s เพราะประธานเป็นเอกพจน์ เราจะใช้เฉพาะในประโยคคำถามนะคะ เพราะฉะนั้นโยงเลยค่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายใช่ไหมเอ่ย ข้อสุดท้ายใช่ไหมนะคะ ทีนี้เราจะมาดูนะ ข้อ 6 Does David study in the library? Does David study in the library? นะคะ David นะคะ study แปลว่าเรียน เรียนอยู่ในห้องอะไรคะ library แปลว่า ห้องสมุดค่ะ เดวิดเรียนอยู่ที่ห้องสมุดใช่ไหม ในห้องสมุดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดวิดแทนด้วย เป็นผู้ชายใช้ he ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องมี he กับมีคำว่า does ตอบข้อ C เลยค่ะ he แล้วก็ does นะคะ ง่ายๆนะคะ ถามอะไรตอบแบบนั้นนะคะนักเรียนเช็คความถูกต้องให้เรียบร้อยนะคะ